เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ชาย
ครับผมครับ
พี่ชายอ๋อ พี่อุ๊ยอะไรอะ อุ๊ยอะไรอะพี่ ไอ้เหี้ยรถพัง พี่ชายพี่ชายผมเนี่ย ผมทำอะไรให้พี่เนี่ย
มึงทำอะไรอ่ะ
ฮะ
มึงทำอะไรไว้ มึงเลื้อนคุยอะไร มึงเลื้อนคุยอะไรเนี่ยมึงเลื้อนคุยอะไร
เอาพี่บังอ่ะ
เอาเฮ้ย ไม่จอดเลยอีหนูใครวะเนี่ยมาบังกู
เป็นเฮียอะไรผัวเมียเรือนคู่เหรอ
อ่ะผมมีไอ้เหี้ยอะไรวะ กูยังไม่ทันทำเหี้ยเลย
เป็นคุยอะไรอีแจ๊ดหึ
เอ้า
มึงเรือนคุยอะไร
อะไรวะ
หลงตอบกูดีอีแจ๊ด
กูไปทำอะไรให้มันวะ กูไปเลี้ยงใส่ที่นี่ตอนไหนวะดัมมอนเฮด เดี๋ยวอะไรวะ แชทไหนวะ ไม่ควักอาวุธผมไม่ได้ใส่อาวุธไว้ ควักมา สู้แม่งไม่ได้ดีเพราะ
กูเห็นชื่อมึงแล้วนะถ้ามึงตมมึงโดนนะ
เห็นชื่ออะไรวะ คืออะไรอะงง อะไรวะ
ไปได้นั่ง นึงอ่ะก็คือไปดูเขาเล่นมาเรื่อยๆแล้วก็ลองมาเล่นเอง
คือพี่จะบอกเองว่าพี่อ่ะไม่ได้แตะมา
อะไรของมันวะเฮียกูงง ยังไม่ทันเฮียเลย <coughs>
แก่ หรือว่าปิดเทอมก็มาเล่นครับ
แล้ว
กดแล้วกูกดเรียกหมอแล้ว
เองอายุเท่าไหร่เองบอกค่าแก่อายุเท่าไหร่เองพูดมา
17
เออมันก็เท่ากันแล้วว่ะพูดเยอะ
อ่ะ เข้ากันเหรอ
นี่ขยะ
ไหนมันอะ คืออะไร ถ้ามี story แทงใน land ได้ปะหรือว่าไม่เขาให้แทงข้างใน land ปะ
มีทางเลย
แรงมันวะ
เข้า
เฮ้ยชนี่รวยปะ มึงเอามันเด็กกูเอาอยู่แล้วแต่กูงงแน่มันคืออะไรเฮียกูงงอยู่ตอนเนี้ย
ไอ้กระโปรงจัดเลยขอดูหน่อยวะ
อะไรของมันวะไอ้เฮียกูหลอนเลยสัตว์ กูยังไม่ทำปั่นพวกแม่งเลยเฮียกูว่ากูไม่ได้ปั่นไอ้พวกเฮียนี่นะ อะไรของมันนะ
เอากลับโรงพยาบาลไปแล้วหมอเลื้อน
เดือนอะไรวะ
เอามันไปไกลๆเลยครับ
กูเรียนเฮียวะ
ครับผม
เรียนเฉย ไอ้เฮีย
ว่าไงครับ
ไปไหนครับ
ฮะ
ไปไหนครับ
ไปโรงพยาบาลครับไปโรงพยาบาล
โอเคครับ
ขอบคุณครับคุณหมอขอบคุณครับ
เอาไอ้เฮียมันเอ้ย มันวาร์ปได้ไงอะ ฮะ มันวาร์ปได้ไงวะ หรือว่ามันเข้าอ๋อมันไป airdrop ปะ อ๋อมันอาจจะไป airdrop ปะ มันไป airdrop เลยมันอาจจะไป airdrop ไม่คือไอ้เหี้ยมันไอ้นี่ได้ไงไอ้สัตว์ คืออะไรคือกูชื่อแจ๊ดเหรอ แจ๊ดพ่อมึงสิครับกูไม่ได้ชื่อแจ๊ด ไอ้เหี้ยแหลมนะพวกเหี้ยเนี่ยลองย้อนดูดิ ไอ้เหี้ย มึงพวกมึงก็ดูอยู่กับกูไม่ใช่เหรอ กูไม่ได้กวนตีนแม่งนะไดมอนด์เฮดอะ มึงลองย้อนช่วยกันดูในแนบแดงอะ มีแต่คนขี่ไอ้นั่นไอ้สัตว์ มีแต่คนขี่รถ10 ล้อไอ้เหี้ยที่กูกวนตีน
ใครมาเดินแถว
ไม่ต้องแจ้งหรอกครับเล่นให้แม่งมันเว้ย เล่นให้แม่งสนุกเดี๋ยว แจ้งไปแม่งเด็กน้อยเล่นกันไอ้เหี้ย คุณหมอจุบหน่อยครับ ผมงงเลยเขามาหาว่าผมเลื้อนเลยไม่รู้ แต่เขาบอกว่าผมชื่อแจ๊ดแต่ผมชื่อจอร์ด ผมแจ๊ดยังไงวะ คุณหมอมีแบนเดดขายไหมครับ
JodzT นายโดนสเก็ตแลละพวก
หืม มึงว่ามันยาวอ่อนปะ เซิร์ฟนี้มาไม่เลื่อนเหรอมันไม่ใช่เซิร์ฟเลื่อนเนี่ยครับ แอดก็รู้จักผมอยากเลื่อน เล่นให้มันนัวๆดีกว่า ผมเอาของไปเก็บครับ นี่มันตัวอะไรวะโหเฮียแพงจัด <coughs> พี่ชายครับ เฮ้ยกำไรล้วนๆเลย เอ๊ะเพื่อนตายได้ไงวะ เอ๊ะเพื่อนตายได้ไงอะ <coughs> พี่ชายครับ
แทงทำไมอ่ะฮัลโหล
ถามเพื่อนคุณดูครับเพื่อนคุณแทงผมก่อน
ก็ผมเกี่ยวอะไรมาแทงผมทำไมอ่ะ
อ้าวไม่เกี่ยวเลยครับก็แก๊งด้วยกันไม่ใช่เหรอครับ
ไปไปไปเลื่อนไป
ไม่ได้เลือนครับก็เล่นทางแก๊งนะครับเลือนเฮียอะไรครับยาวอ่อน
คุยอะ
แล้วคุยอะ <laughs> เลือเลยวะแทงกลับรับไม่ได้เออ <coughs> พวกมึงแม่งตลกดีว่ะเฮีย
ไอ้เหี้ยเลย
แทงกูก่อนแต่แทงกลับรับไม่ได้เฮียกระจอกไงวะ
เหี้ยเป็นเหี้ย
ไปไกลตีนไปไปไกลตีนไปเฮียไร้สาระไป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 ไหนก็ไปไป
แกงเฮียปัญญาอ่อนจัดเลย
ไปไกลตีนไป
ไม่มีเหี้ยทำก็ไปกัน
บ่นเฮียอะไรเฮียกระต่ายเน่า มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ยไอเด็กเฮีย
อะไรอะไรอ่อนอะไรมึงพูดอะไรอ่ะ
ยิ้มเฮียอะไร
โหลบุรีปะเนี่ย
อะไรกูบอกว่ากระต่ายเน่าบูลลี่เฮียอะไร
มึงบอกปัญญาอ่อนไอ้ควาย
เอ้า
เป็นปะเนี่ยมึงเป็นปะเนี่ยฮัลโหล
แล้วมึงบอกไอ้ควายนี่ไม่ใช่บูลลี่เหรอครับ
บูลลี่ตรงไหนกูด่าครับไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้หน้าเหี้ย
นี่ไงเนี่ยไม่ใช่บูลลี่เหรอ
บูลลี่ยังไงอ่ะมึงพูดมาดิบูลลี่ยังไง
อ้าวก็หน้ากูหล่อแล้วบอกว่าหน้าเฮียมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
หล่อไอ้เหี้ยอะไรสัตว์สภาพดูเบ้าหน้าตัวเองด้วยไอ้เหี้ยกระจอก
ฮะไอ้เฮียกระต่ายเน่าไอ้เฮียกระต่ายเน่า
มีปัญญาทำได้แค่ตอนมึงไงเหี้ยเลือน
เอะก็ล่างเอะก็ว่าเขาบูลลี่เฮียสภาพตัวเองก็บูลลี่เขาไอ้ควายไอ้เฮียควายเผือกไอ้เฮียโง่
ไปไหนก็ไปไปเหี้ยน่ารำคาญ
ไอ้เฮียโง่ดักดานไอ้เฮียสมองหมาปัญญาควาย ไอ้เฮียแทงกลับรับไม่ได้เฮียแก๊งกระโปงไอ้เฮีย
มีไหมมีไหม มีไหมมีไหม มีไหมมีไหมมีไหม
แก๊งขยะไอ้สัตว์แก๊งใต้ตีนไอ้เฮีย
เออ เออ ต้าตีนใครหรอ
ว่าเขาเลือนไอ้เฮียไม่ดูสภาพหนังหน้าแก๊งตัวเองไอ้เฮีย
เออ เออ
เออมันดีว่ะ
มีไหมมีไหมมีไหม
ด่าเฮียก็คงไม่เจ็บหรอกเพราะมันเฮียอยู่แล้วอะ
อืม
แต่ให้กูแปลควายเป็นควายคงไม่ได้หรอกว่ะไอ้เฮีย คนมันโง่มาจากสถุนหมาตั้งแต่แบบบัวใต้ตมไอ้เฮียมันคงยากอยู่แหละ
หล่อ คุณหล่อเลยคุณหล่อแล้ว
หล่อเฮียอะไรเฮียแว่นไอ้สัตว์
เนี่ยลงมาแทง
แทงทำเฮียอะไรกูคุ้มแล้วได้สองศพอะต้องแทงอีกเหรอ
โอ้ย
เออเก่งแล้วชนะแล้ว
ไม
ชนะแล้ว
่
มึงเก่งแล้ว
กูไม่ได้เอาชนะไอ้เหี้ยกูนานๆทีกูมาจิ้มควายไอ้เหี้ยไปทำซอยจู้อะ
เออชนะแล้วชนะแล้วเว้ย มึงสูบแล้วไงเนี่ยชนะแล้วเออชนะแล้วเก่งแล้ว เก่งแล้วเว้ยภูมิใจด้วย
<laughs> อยู่แล้วไอ้เหี้ยธรรมชาติว่ะไอ้เหี้ย
เออเก่งเก่งเก่ง
อ่ะอยู่แล้วอยู่แล้วมันธรรมชาติไอ้เหี้ยอยู่แล้วอยู่แล้วเว้ยอยู่แล้วไม่หรออยู่แล้วอ่ะ
เออเก่ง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  เก่งเก่งเก่งทำได้แค่นี้แหละมึงอ่ะ
อ่ะอยู่แล้วอ่ะไม่อ่ะ เฮ้ยแทงระวังโดนสปาคิวนะเหี้ยระวังโดนไอเคนะคิดดีๆนะ
เป็นเหี้ยอะไรฮะ
มึงลงมาแล้วอ่ะ
นี่ไหนเสีย
ลงเหี้ยอะไรโดนสปาคิวนะมึงแทงนะเอา
แล้ววิ่งแล้วยังไอ้สัตว์
แล้ว
วิ่งทำไมอ่ะวิ่งทำไมอ่ะ
แต่มึงนะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
เออหลักโลน่ะ
หนีทำไม
หนีอะไรอ่ะหนีอะไรอ่ะก็ไม่ได้หนีระวังโดนนะเอาไม่เชื่อกูนะเอาไม่เชื่อกูนะมึงไปอ่านนะไปอ่านนะน้องไปอ่านนะไปอ่านก่อนนะ
มึงนี่
ไปอ่านก่อนนะไปอ่านก่อนนะ มั่วนะมึงเนี่ยเข้าเส้นนะเนี่ยเอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเข้าเส้นนะเนี่ยเข้าเส้นนะอันนี้คือเข้าเส้นนะ
เขาเส้นอะไรครับ
เข้าเส้นนะเนี่ยเข้าเส้นนะ เข้าเส้นนะเข้าเส้นนะนี่เข้าเส้นนะ
ควักมาหน่อยวะ
ฟังอะไรอ่ะ ฟังอะไรเหรอโอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังใจเย็น อ๋อ
ไม่ดูนายกดิ
ขโมยตังแม่มาให้จอดนะ
ทั่ว
เนียรักแค่ไหนดูเอาถ้าแม่ถามเงินหายไปไหนเอาทีจอดนะ
เฮ้ยนายกอยู่นะระวังโดนใบนะนายกยืนอยู่บนนั้นนะ ขโมยรถอะ
เป็นเนี่ยฮัลโหล
มันไม่ไหวแล้วมันมาเลือนแล้วมันไม่ไหวแล้วไอ้เนี่ย
ร้องเลือนไอ้เหี้ยสภาพตัวเองมาแทงขโมยควายมึงเอาไหวหรือเปล่ามึงเอาไหวหรือเปล่ามึงเอาไหวหรือเปล่าไอ้เหี้ยมึงเอาไหวหรือเปล่า
เขียวไปดิเขียวไปดิ
มึงเอาไหวหรือเปล่าไอ้เหี้ย มึงเอาไหวหรือเปล่าไอ้เหี้ยว่าคนลุงก็ลุงก็เลือนเหี้ย
อเด
ไอ้เหี้ยมาบอกเลือนเฉยไอ้เหี้ยยาอ่อน
เขียวไปดิเขียวไปดิ เขียวไปดิ
เอาแทงไหมอ่ะแทงไหมอ่ะเออแทงไหมอ่ะเออแทงไหมอ่ะเอาแทงทำไมอ่ะแล้ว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 แทงทำไมอ่ะเออแล้วแทงทำไมอ่ะเออแล้วแทงทำไมอ่ะแล้วแทงทำไมทำไมต้องรอนะทำไมต้องรอนะ ทำไมอ่ะ
มึงเขียวไปดิ
เป็นไรเป็นไรมึงเขียวอะไรอยู่อ่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นไร
ชื่อพายครับ
ไอ้เหี้ยนี่คือเด็กไดมอนด์เฮดหรอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยมันเหี้ยอะไรอ่ะ
นายก
ควาย
ไอพี่จัดการเลยพี่จัดการเลย
จัดการอะไรอ่ะจัดการอะไรอ่ะไอ้เหี้ยตัวเองก็แทงมั่วไอ้เหี้ยตัวเองก็แทงคนอื่นก็มั่วไอ้เหี้ยมาจัดการอะไรอ่ะ
ใครแทง
ไอ้เหี้ยมึงถามเพื่อนมึงสิครับมึงถามเพื่อนมึงสิครับน้อง
ไหน
เอ้ยเป็นไรเป็นไร <laughs> เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเอ้ยเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะทำเสียงตุ้ยนุ้ยเห็นเลยอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะทำเสียงแก้มป่องเห็นเลยอ่ะเอ้า อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะพี่เป็นไรอ่ะทำเสียงตุ้ยนุ้ยทำไมอ่ะเอ้ยเป็นไรอ่ะพี่ทำเสียงตุ้ยนุ้ยเฉยอะไรอ่ะไหวปะเนี่ยเด็กดับเบิลเนสไหวปะเนี่ยหรออะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยทำเสียงตุ้ยนุ้ยเฉยเลย อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะเคี้ยวอะไรอ่ะ เคี้ยวหมากเหรอ
กูที่หลอน
อ๋อบอกบูลลี่แต่ตัวเองด่าคนอื่นเขาหน้าเฮี้ยไม่บูลลี่หรอ ตัวเองด่าคนอื่นหน้าเฮี้ยไม่บูลลี่ครับโอ้โห โอ้โห ดูปะล่ะครับดูปะล่ะครับ ดูปะล่ะครับกล้าดูหรือเปล่าล่ะกล้าดูหรือเปล่าล่ะกล้าดูหรือเปล่าล่ะโอ้อะไรอะไรไม่เป็นไรเอ้ยทำเสียงตุ้ยนุ้ยอยู่เลยทำเสียงตุ้ยนุ้ยอยู่เลยโอ้โห ว้าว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 เป็นไรอ่ะ เว้ยเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะอ้าว เป็นไรหรอเป็นไรหรอเป็นไรหรอเงียบทำไมอ่ะแม่ไม่ดิ้นแล้วอ่ะอะไรวะ ไอ้เหี้ยนึกว่าสดอ่ะ ตามเหี้ยไม่ได้เต้นแก้เขินนะเต้นแก้เขินเฉยเลย <laughs> ไอ้ตุ้ยนุ้ยเต้นแก้เขิน <laughs> กูจะรั่วไอ้เหี้ยไม่ต้องบัมไม่ต้องบัมพี่ลงให้พี่ลงให้ไม่ต้องบัมไม่ต้องบัมพี่ลงให้
ลงมาดิ ลงมาดิ
<coughs> นึงนะ โทรหาใครวะ อันยองแก๊งมึงอยู่ปะ คนชื่ออันยองอ่ะ ไปถามเขานะเฮียว่ากูเรือหรือเปล่าไอ้เฮีย อันยองแก๊งมึงอ่ะไอ้เฮีย
พี่เป็นใครเนี่ยอยู่ในที่ประเทศเหรอ
ว่าไง ว่าไง
ไหนครับ
ไม่รู้ดิครับมีคนเขาหาว่าผมเลือนนะครับอยู่แลนกลางครับ
ใช่พี่
ถามมันอ่ะมันบอกมันรู้จักพี่อันยองอ่ะ
ก็อันยอง อ้าว
ใช่พี่ชาย
อันยองเขารู้จักพี่พี่ไม่รู้จักอันยอง
แล้วพี่เป็นใคร
ชื่อจอจี้ขยี้ใจมีอะไรปะล่ะ
อ้าวพี่จอร์จเหรอ
เออชื่อจอจี้ขยี้ใจมีอะไรหรือเปล่า
พี่ทำงานดำอะไรของงานดำขายไม่ได้ดี
เออไม่ต้องอ๋อหรอก
พี่จอเนี่ยว่าอยู่เสียงคุณครู
จะคิดดีๆจะตีพี่คิดดีๆเดี๋ยวก็มา50 คนหรอกใจเย็นก่อนเหี้ยนี่น้ำเหี้ยอะไรอ่ะ บอกชื่อจอทีมไม่กล้ากูเลยควาย